5 วิธีสร้างบุญบารมีให้หลุดพ้นจากกรรมเก่า
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง 5 วิธีนะครับ สร้างบุญบารมีให้หลุดพ้นจากกรรมเก่านะครับ ซึ่งอันนี้เป็นหลักความเชื่อนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ถ้า ใครเนี่ยที่กำลังทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตเนี่ยรู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดทำงานหนักทำมากแต่ว่าได้ผลลัพธ์น้อยเนี่ยก็ลองทำดูนะครับเผื่อจะช่วยให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นหรือว่าพบเจอกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาได้นะครับ วิธีที่1นะครับคือให้คุณสวดมนต์นะครับ วันละ1บทนะครับ ก็คือสวดมนต์วันละบทอะไรก็ได้นะครับ คือบางคนเนี่ยอาจจะ นับถือองค์เทพบางคนนับถือองค์เทพ คุณนับถือเทพองค์ไหนก็ไปสวดคาถาบูชาเทพองค์นั้นนะครับ อย่างบางคนนับถือพระราหู ก็สวดคาถาบูชาพระราหู บางคนนับถือท้าวเวสสุวรรณก็สวดคาถาท้าวเวสสุวรรณ บางคนนับถือพระพิฆเนศก็สวดคาถาพระพิฆเนศนะครับ หรือบางคนเนี่ยชอบคาถาอิติปิโสบางคนนับถือพระรัตนตรัยก็สวดคาถาอิติปิโสก็ได้นะครับ หรือว่า คาถาที่นิยมในประเทศไทยก็คือพวกคาถาชินบัญชรคาถาชินบัญชรก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีเวลาหน่อยเนี่ยก็สวดพระปริตรธรรมจักรหรือพระไตรปิฎกก็ได้ยิ่งดีนะครับ คือ ให้เน้นสวดมนต์นะครับ อย่างน้อยวันละ1จบนะครับ จะช่วยขัดเกลาให้จิตใจของคุณเนี่ยบริสุทธิ์มากขึ้นยังไม่ต้องสวดเยอะนะครับ แนะนำว่าใหม่ๆเนี่ยให้สวดวันละจบให้เป็นนิสัยก่อนนะครับ แล้วผ่านไป1เดือนเนี่ยคุณจะรู้ว่า สิ่งต่างๆในชีวิตคุณเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ก็คือเป็นการช่วยขัดเกลาจิตใจแล้วก็ เหมือนกับว่าให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญกุศลเหล่านั้นด้วยนะครับ ข้อที่2เนี่ยคือ ให้คุณเนี่ยพยายามตื่นเช้านิดนึงแล้วก็ออกไปตักบาตรนะครับ ก็ เวลาจะใส่บาตรเนี่ยขอให้ใส่ด้วยความตั้งใจแล้วก็เต็มใจที่จะใส่นะครับ คือจะทำด้วยเงินมากเงินน้อยเนี่ยไม่สำคัญเท่าเราตั้งใจแล้วก็เต็มใจนะครับ แล้วเวลาที่เราใส่บาตรเนี่ยก็อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับ ผู้มีพระคุณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของเราด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราใส่บาตรเนี่ยอย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับผู้มีพระคุณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของเรานะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็คือ อย่าลืมอธิษฐานด้วยนะครับว่าปรารถนาสิ่งใดขอให้พ้นจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง นะครับดังนั้นเนี่ยก็ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับการใส่บาตร ข้อที่3นะครับคือการดูแลพ่อแม่ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อาจจะอยู่กับปู่ย่าตายายนะครับหรืออาจจะอยู่กับ คนอื่นที่เขาเลี้ยงดูเรามานะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ควรมองข้ามเป็นอันขาดนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่มองไม่เห็นนะครับคือคนที่มีพระคุณมีบุญคุณกับเราหรือใครก็ตามแต่ที่เคยเลี้ยงดูเรามาเนี่ยเขาคือพระประจำบ้านนะครับพยายามอย่าทำให้ท่านเดือดเนื้อร้อนใจหรือเป็นทุกข์ใจนะครับถ้ามีโอกาสทำความดีเนี่ยก็ควรทำนะครับคือ ถ้าคุณพอมีเงินหน่อยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะ ซื้อของมาฝากท่านบ้างนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้คนในครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าคนในครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับ ตัวคุณแล้วก็ คนอื่นๆนะครับเพราะว่าครอบครัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับอย่าสนใจโลกภายนอกมากกว่าคนในครอบครัวนะครับเพราะว่าคนในครอบครัวเนี่ยคือคนที่อยู่กับเราจะสุขจะทุกข์ชีวิตเราจะขึ้นจะลงเขาอยู่กับเราทุกช่วงเวลานะครับในขณะที่คนที่ เป็นคนนอกครอบครัวเงี้ยเขาอาจจะมาอยู่กับเราแค่ช่วงเวลาที่เราขาขึ้นหรือว่าช่วงที่เราได้ดีนะครับส่วนช่วงเวลาที่เรามีปัญหาเขาก็ไม่อยู่กับเราแล้วดังนั้นเนี่ยอย่าลืมทำบุญกับคนในครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ข้อที่4นะครับคือ ให้คุณ ถวายน้ำเปล่าหรือ ของหวานก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวกดอกไม้ต่างๆให้กับพระพุทธรูปในบ้านด้วยนะครับเป็นประจำจะช่วยให้ มีพลังงานดีๆเข้ามาในตัวคุณนะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยใครไม่เชื่อต้องลองดูนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่เอาเคสนี้ไปทำเนี่ยก็มีชีวิตที่ราบรื่นขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ลองทำดูนะครับให้ถวายน้ำเปล่าหรืออาหารคาวหวานหรือ พวงมาลัยก็ได้นะครับกับพระพุทธรูปในบ้านพยายามทำบ่อยๆนะครับสำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะยังไม่มีเงินเนี่ยก็ ถวายน้ำเปล่าไปก่อนนะครับเพราะว่า ศรัทธาเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ตัวเงินหรือสิ่งของศรัทธาวัดกันที่ใจนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยต้องไปลองสักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะรู้ว่าการ ไหว้พระพุทธรูปในบ้านเนี่ยช่วยได้จริงๆแล้วก็ข้อ5ครับข้อสุดท้ายนะครับให้คุณพยายามนั่งสมาธิทุกวันนะครับอย่างน้อยวันละ5นาทีนะครับ คือความสุขที่เกิดจากความสงบเนี่ยเป็นความสุขที่ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยทดแทนไม่ได้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยการที่คุณนั่งสมาธิเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าโอ้ย5นาทีมันจะเห็นผลอะไรความจริงเนี่ยแต่ถ้าคุณนั่งต่อเนื่องกันทุกวันเลยนะคุณนั่งต่อเนื่องกันทุกวันวันละ5นาทีเนี่ยคุณลองสังเกตจิตใจของตัวเองดูนะครับคุณจะเป็นคนที่ใจเย็นลงเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบแล้วก็ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำในสิ่งที่ คนอื่นทำไม่ได้ได้มากขึ้นอ่ะยกตัวอย่างคือปัญหาบางอย่างเนี้ยมันเฉพาะหน้าคือคนอื่นอาจจะแก้ไขไม่ได้แต่คุณกลับมีไอเดียบางอย่างในหัวที่สามารถแก้ไขได้ไอ้ตรงจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เรียกว่า ปัจจัตตังจริงๆนะครับคือคนที่ฝึกเนี่ยเขาจะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคนไม่ฝึกเนี่ยอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับดังนั้นการนั่งสมาธิเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับไม่ว่าจะนั่งมากนั่งน้อยเนี่ย ถือว่ามีประโยชน์ได้อานิสงส์มากอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรได้เร็วนะครับแล้วก็พ้นเคราะห์พ้นภัยเร็วด้วยและที่สำคัญเนี่ยการนั่งสมาธิเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดฌานหรือญาณวิถีต่างๆที่ทำให้บางคนเนี่ยรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าต่างๆได้นะครับอันนั้นเนี่ยก็ต้อง เป็นขั้นสูงต่อไปนะครับขึ้นอยู่กับการฝึกของแต่ละบุคคลด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับการนั่งสมาธินะเพราะว่าจิตใจที่สงบเนี่ยเมื่อเราสงบเราก็จะมีสติเมื่อเรามีสติเราก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างง่ายดายนั่นเอง นะครับโอเคก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ